ก็ลงท่านยังก็ว่าจังไดก็
ฮะ
ว่าให้เขาอะ
ยัง
เอา
ลงท่านน่ะเขาเห็นลงท่าน
ไม่ได้เกิดดอกเจ้าข่อยเอาแต่เนี่ย
เออบอกว่าอย่าไปเทศถอบ่ไปอยู่ตาม
พ่อใหญ่
เพิ่นสิไปกรุงเทพ
เจ้าคิดว่าเจ้าชนะบ่เนี่ยตาเนี่ย
เพิ่นสิไปกรุงเทพเพิ่นว่าอั่น
กิน
ข่อยบอกว่าคันขาเกี่ยวบ่ต้องไปถึงวัดดอกข่อยบอกเห็นบ่ล่ะ
อืมเออผู้ใดเฮ็ดกินเป็นล่ะเจ้
เออเพิ่นก็ทอดกินเป็นดอกเลยบ่ไป
เราบ่ไปเลย
เขาบอกผมจ๋าเนาะ
เข้ากรุงเทพเลยเพิ่นน่ะ
เป็นทนายบ่
เออเข้ากรุงเทพเลยมาพุ่นโอ้ย
เอ
บ่ให้กิ้
ย
เจ๋ง
นหนีหนีหนี
นี่นี่นี่
เอาฮอตเขาฮอตสุด
ขาว ขาไปกินฟรีบ่
ห้าไปยัง อืม
เอ้ยอย่าไปกิน
ล่องมึงแล้ว
ต่อออกได้เปรียบต่อออกเลย
ก็ออกก็ออก
เอาเลยเปียก
เออ
เอาไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่างแม่นบ่
เอาเอาเอา
มามาของฮอตอ่ะมาของฮอต
แม่น แม่นบ่หดลุบนี่เลยเนาะ
ล่องเบิ้งล่องเบิ้ง
ลองบ่
บ้าบ่เขาบ่ได้เขาแล้วข่อยบอกไปก่อนเด้อเอาเงี้ยสอง
ไปแล้วเนาะฮะเนาะ เอ้ย
งามเอ้ยกินสองแล้วครับ
สองเฮ้ยเฮ็ดดีๆเนี่ย
ยาดินยาดัน เอ้ยมาข่อยอยู่นี่เด้
อยู่ใส่
ข่อยอยู่นี่จ้ะ
ใส่วะ
กินพี่
เอาเวทของเรานั่นนั่นละ
เฮ้ย
กินกินกิน
บัดนี้
โอ้ยเห็นแล้วไปทัวแล้วเอา
เฮ้ย
เจ้าเขาป้องไหน
เขาป้องนี่แล้ว
เอานี่เลยเนาะ
เขาบอกเขาป้องนี่
บ่เขา
โอ้ข่อยบ่
เอาไงเงี้ยเงี้ยเอาไว้
นั่นข่อยเขาสิจับ
เขาป้องนี่
จับกินบ่จับกินแล้วเนาะ
เขาเลยเออ
โอ้
บ่ใหญ่อยู่เลย
ยบ่ได้กิน
แม่เอาขาขาขาเอาเลยขาฮอตเลยยิงสามมัน
เอาอยู่
ให้เขากินก้อนนี่ฮอตนี่ขั้นบอกกัน
อย่าไปหาเสียเจ้าเด็ดเด้
อ้าวเออแม่นลูกเออเออนี่เออเรื่องมึงตัว
เออ เออทุกเอกบาทนี่โอ้อยู่บ่นอลุงบาทนี่อยู่บ่นอโอ้ยบ่อยู่ว่ะ
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้ย
อยู่บ่ได้ลุงบาทนี่อยู่บ่นอโอ้ย้บ่อยู่ว่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ ยโอ้ย
อยู่บ่ได้
เฮ้ย
ไม่อยากนี่พ่อตัวเอาอีก
ตกได้เลย ตกนี่
คือบ่ไล่กินก่อนเมื่อกี้นี่โอ้ย
ว้าว
แพ้คอย
นั่น
แพ้คอย แพ้คอย แพ้คอย
นั่น
ยังว่าแพ้คอย เขามาเนี่ย ง่าย
เฮ็ดเพียงบาทนี่โอ้ย
โอ้ โห
บ่เพิ่นว่าสิกินสองเขาที
มันสิชนะอยู่
ยังว่
มัน
เอ
า
อันผ่านแล้ว
้ย
มันสิชนะอยู่บ่อยากซื่อๆ
อย่าเว้าอย่าเว้า
อย่า
ดอก
แพ้ก็ว่าแพ้แล้วแม่
มาเว้า
มันเป็นยังไงอาการนี่เป็นยังไง
อย่าหาเว้า
เขาไปกินมึงกันน่ะ
โอ้ซีดแล้วซีดแล้วหน้าซีดแล้วหน้าซีดแล้วนี่แหละหน้าตาพ่อใหญ่นะซีดจังที่ละ
อ๋อเก่ง อ๋อเขาอ่อยเลยเนาะ
ซีดแล้วอ๋อซีดเข้าไปอีก
เออไปได้ไหม
ไปเก่งเขาเนี่ย
อย่าอ่อย
บ่เอาไว้
นั่น
อย่าอ่อย
หยังวะ
อย่าอ่อยเออเขามาไหม
ไปพุ่นไปเข้าฮอดพุ่นแล้วบอกนะ
โอ้ว่าหันตานี่เขาเพียดิ
ไปบ่แพ้ดอกเฮาชนะเขา
บ่แพ้เนี่ยเจ้าก็แพ้คือเก่าแล้วเนาะ
หนีหนีย่างหนีย่างหนี
ย่างไปที่ล่ะ
เออ
ต่อบ่ได้อีก
จุกให้กินก็บ่ได้นี่วะโอ้มานี่เสียบ่ได้บ่พลาดไปเข้าฮอดคือ
โอ้ผ่านแล้ว เอ้า
โอ
กัน
้
เอ้าเก่ง เออเออ
ว้าวแต่จะเข้าฮอตอ่ะบอลล็อกเขาอ่ะ
เออเออเออเฮ้ย รักเขาอ่ะ
คือกันเหรอวะ บ่ลืนกันดอก
ตายแท้ฮอตดอกนี่
เรื่องกันมา
ได้อะบ่มีปัญญาย่างแล้วนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
นี่ย่างมานี่ต่อไปจะเผาเขาบ่ว่า
ไปนี้
เออ
ไปกักก่อนนี่
โอ้ยใจเย็นเนี่ยเพียง
เย็นดอก
ให้เล่นบนยางออกเนาะ
กินมั้งกินมั้ง
ออกแล้วบอกเขาเสยแบบนี้เนาะ
บ่มันม่วนเด้
โอ้ย
มันบ่ม่วนเด้บ่มีแล้วนะเอาหมากนี่ไปต่อดักหมากนี่ย่าง
เขา
เขากินสาม
ไปย่าง
ขอ
เขากิน
ย่างไป
กินเลย
สาม
ตรงย่างไปตรงมึงสิได้กินสะบ่บักหำย่างไป
กินสาม กินสาม
หั่นล่ะ
ปึ๊บ
เอามาอุดฮอตไว้มึงไปที่บ้านนี่ไปแง่สอง
ไป
อย่าเฝ้าเขาอย่า
ไป
บ่บ่บ่
เฝ้าเขาอย่าเฝ้าเขา
ไปไป
มึงย่างไปมุมนี่แม่เออมึงเฮ็ดสองได้นี่มึงกูบอกมึงฟังนี่มึงห่วย
ไปไป ไปไปไป
มาเป็นมาเพียง
ลงมาเนี่ยไปยัยบอกลงมานะ
ไป ไป
อ่า
มาเพียง
ไป
คุณย่างเล่นมากนั้นย่างเล่น
มากเลย
เขาเขารถเขาเขารถ
บ่ย่างเล่นมากนั่นนะย่างออกมากนั่นเออย่างออกเออ
ยังเล่นมากไหน มากเล่นมาก
มาทำไม
ไม่มีตัวอย่างไม่มี
เข้ามาทำไม
เดี๋ยวไปหาอีกแล้วพวกนี้เสีย
เออ
ไม่มี
เอา
ไปคู่เล่า
ตัวอย่าง
ยัง
อีกละ
ไม่มีตัวอย่าง
เอาแม่สองบาทนี่มึงเอาวะ
เอาแม่สอง
เอาบ่เขา
สองอันเอาแล้วแล้วเนาะ
เอา
เอาแล้วนะ
ได้เปรียบเนาะนั่น
พอโอ้ยมันก็ออกจนได้เหรอ
โอ้ยให้ซะเนาะฮอตบ่ออกบ่ได้ออกไปยังไง
ออกว่าได้ออก
ว่าไหนเลยเนาะ
เออ เอากินสองกัน
เอาเอาอัดนี้
เอานี้
เอาหมากนั่นเข้ามุมก่อนเอาหมากนั่นเข้ามุมก่อน
เขาไปแบบนี้ เขากิน
เขายินได้ปะ
อย่าเฝ้าเอาหมากนั่นเข้ามุมก่อนเราถือสองคืนมึง
เขากินเลย
โดนสองคืน
ถือสองคืนมึงเอาหมากนั่นเข้ามุมก่อนเออ เขากินสองบาทนี่
เอาให้กิน
ฮอตเข่าแล้วสองตัว
เขากิน
เขา
เจ๋ง
เขากิน
กินสองเลย
ฮอตมึงจะตัวเจ๋ง
บ่เขาบ่เขาขังไว้นั่นแหละ
มีตัวเดียว
บ่เขาบ่เขาเอานี่เนี่ยตัวนี้มาเขาเนี่ย
เขาบอกเขาบ่เอาไปเลยไปเลยไปเลยใจเย็นๆ
อ่า
คือโหดแต่ว่า
บ่มีการ
ให้ซะเนาะย่านลุงคุณนะให้เดี๋ยวนี้
โอ้ยมามาแล้วไห้เนาะ
ว่าเลยเนาะ
ระวังลุงไห้เด้อ
ให้แล้ว
โอ้มักกักแล้วผู้ใหญ่ให้น่ะ
เอาปลาใส่ไห้เด้อ
โอ้เข่ากินสองโหลดเจ๋ง
เอา
สองหนึ่งเอาโหลด
เอาอยู่บ่
เขาเขาก็พูดยัง
เอา
อ่า
ไปยังไปมุมกันพูดยังไปมุมกัน
บ่เอาบ่เอาบ่ทรมานนั่นแหละ
เอา
อืมยังไป
เขาคือทรมานนี่
เออไอ้เขาจ้างอยู่นั่นแหละกูเหยาออกอ่ะเออ
เข้าไปแบบนี้ฮอต
มากไหลตายนี่จมไปยังนี่
เออ
ไว้ไปได้บ่
เข้าโลดเข้าโลด
ยังไป
บ่เขาบ่เขา
ทวงไว้ทวงไว้ทวงไว้ทวง
เออ
รถกว่าตัวไหนวะ
เวลาไว้เออทวงเวลาไว้พวกเขา
นาล่าแล้ว
มากเยอะแยะเออ
นาล่าแล้ว
เออ
กิน
กินเอากินเอากิน วิ
เอ
บอกอ้ย่าให้เลยเบื่อ
ย เอ้ย
เอา
เอามันเหี่ยวมันเหี่ยว
ของของไป
เออเออเอาเดี๋ยวเปล่า
เออเป็นไดวะแต่เป็นได
เอาเจ้าคืออยู่นี่ได้
เออ
ของข่อยอยู่นี่มากันเนาะ
บ่มีดอกบ่มีดอก
อันอยู่นี่เจ้า
มันไม่เลย
เป็นบ้าจี
บ่มีดอก
อยู่หันเจ้าก็กิน
เออ
ข่อยที่เขาวัดอยู่เออ
นี่นะนะ
เออ
อ่า
มั่วแล้วไปยัย
โอ้
เอาเอาเต้น
โอ้ยจังไหนเนาะ
เฮ็ดไปบาดนี่
เต้น
มึงจะเฝ้าเขาเด้อ
เฮ้ย
โอ้ยก็เฝ้าเขาคักโคตร
สั่งสั่งแล้วรอดให้แล้วรอดแล้ว
ให้รอดก็ให้รอดจนเนาะ
เข้าไปเข้าไป
เออ
เอาไปเขาวัดเนาะ
ฮอตตัวพ่นแม่ตัวมึงมึงใส่
นี่มันได้กินนี่เนี่ย
นี่นี่นี่
อ๋อนี่ฮอตบ่
เออ
โลขาทิม
อ่าเอาที่ล่ะค่าตัว
ขาบ่ได้
แย่แล้ว
ใดวะ
บ่แพ้ไปไปไป
ไปไป
หาวะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ขาฮอตอ่ะขาโลด
เออ
ขาเบี้ยง
ปึ๊บมานี่เลยเนาะ
ไป
หมุนเนาะเดี๋ยวแล้วบาดเดี๋ยว
แพงไหน
เอาเอาเอา
ที่แพง
เอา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 
เอาเอาเอา
อยู่ดีๆจะนะ
เอา
แพ้ได้ไหน
เอา
ทันแล้ว
เดี๋ยวเห็นไหม
เอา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 
ปึ๊บ
ดีจะนะอยู่แล้วแพ้ได้ไหน
ปึ๊บฮะ
เขาฮอต
เอาฮอด
เอา
โจมบาดนี่
แพงได้
เออปึ๊บได้ปึ๊บ
โจม
เอา
ได้เอา
แพงได
โจมบาดโจม้บาด
ขา
ไปไหน
ขาเลย
ขา
ขา
ขาเลย
เอาละเอา
บาดนี่
ดีจะนะอยู่แพ้ได้ไหน
อ่า
โอ้
เอาตั้งหมากแดงหมากเขียวกวางยังน้ำมือน่ะ
ว่ามันนี่เรื่องมาเกลือนี่มานี่
เอาไปคักพูด
มานี่ของข่อยยังอยู่นี่แม่
เออ
สาวออกจนเบิดเนาะ
แม่
เออ
เสร็จละ
เป้าไหลม้วน
เอาหมาเจ้าของออกน้ำ
โอ้ย
ม้วนลุงพวกยิบออกไว้
สี่บื้อ
ของข่อยยังอยู่นี่ล่ะมานี่
หมากเตื้อเบื้อนี่เราเอิญอ่ะ
เอ้าซื้อบัวที่ซื้อมือเจ๋ง
แม่น แม่นแม่นตามานแล้วอยู่แล้วใส่หัวเลยได้นี่
เออ
เก็บหอด
โอ้ยเราว่าไทยเราเอ็ดเราอะ
เก็บหอดหมากเจ้าของ
เออก็ของของข่อยข่อยยังอยู่ข่อยบ่ได้เก็บเนี่ย
มันไม่ได้อยู่นี่ ว่ะ
เออ
ต่อไหมเก่งต่อไหมต่อเลย
ต่อเลยต่อต่อท่านี้วะ
บ่ต่อนี่ไหม
ตลอด
ต่อนี่ไหมเออต่อไปเลยหมา
ตอนเหนียว
เออ
ไปกินห้อง
ต่อ
รวบ รวบกิน แล้วแต่เจ้าเหรอครับ
ไปกินนะ คือบุอุดไว้วะ
แล้วแต่เจ้าเหรอครับ
อุดไว้ง่าย
ไปเฮ้าเข้าฮัด
ดักไว้
เข้าฮัดเฮ้า
ย่างไปกักสองคุณหมังนะกักสองเลยเออ
เฮ้ย เอ้ยไป
กักอีก
เอ้ยเอ้ยอย่า
นั่นแหละมาหันละเออ
อย่า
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 กลับมา
เออ
เฮ้ยบ่มวม จะมาเจียงขาหลองน้องคอยเรานี่
เออ เออ
ไป เอ้ยปึ๊บ เอ้ยปึ๊บเว้ย
เออ
เจ้าสิกินตัวไหนเอ้ยปึ๊บเว้ยเจ้าสิกินตัวไหนมา
มามา
มา
นี่มา
ขอโทษครับ
เอออ๋อย่อไปพนันเหรอ
หนึ่งนี่ตาเดียวเด้อ
เออไปอยู่เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยยานี่เอาเอาเอาเออตาเดียวนี่เรารู้เรื่องนี่ละ
เอาตาเดียวนะตาเดียวนะโอเค รู้เรื่องเลยบัดรู้เรื่องเลยไม่ยังอันนี้คือมาหน้า
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
คอยไปเนาะ
สองหลังสามอยู่คือเรียนป่านฟอร์มูล่าวันเถอะ
ยายเกิดรถไม่ใช่สามตาลวดเนี่ยเอา
เล่น
ไปเอา
ไป
เอา
ไป
เขาอ้อยให้มันเอาอันนั้นยี่ลีเลยเนี่ย ฮะฮะไม่ใช่เอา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 ไม่ใช่ ว่าเอาย่างเลยไหม
ถ้าว่านะ
คิดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
เครียดแล้วย่านแล้วย่านให้ต่อต่อมาต่อต่อ
้ยยานเรา ว่าเขาว่าตาสุดท้ายเนี่ย
ต่อต่อบ่ต่อ
บ่ต่อ
ล้นเด้อบัดอ่ะ
บ่ต่อค่อยไปได้บาทนี่
บ่ต่ออยู่บ่
โอ้ยแล้วแต่แล้วแต่
ต่อ
ไปใช้ไปใช้
ไปแล้วเนาะ
เอาไม่มีตัวอย่างไม่มี
ใครจะไม่มีตัวอย่าง
ใครจะไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
เอา
กินฟรี
คอยไม่มีตัวอย่าง
กิน เอาให้กินจะเป็นหยังนี่
เออกินตัวใครกินที่ล่ะ เออ
ได้ไอ้
แล้ว
กินปุ๊บแล้วเขานี่เขาสุกนี่เขากินซองดิ
ก็ฆ่าอยู่เนาะ เออฆ่า
ได้เปรียบเนาะ
เอากินสองได้มึงเอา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 มึงเก็ตให้กูเบิ่งไง
คิดเอาจะได้เอา
เอาเอา
เอาบ่ได้ซะเดียวโอ้ย
เอา เอา เอาซื้อมือว่าพ่อใหญ่บ้า
โอ้ ย คำนวณผิดพลาดไปเอา
บอกว่าบ่ได้บ่ได้
เข้าฮอต บ่เข้าดอกเดียวไปสักเข้ากับเข้า
โอ้
กิน
โอ้ยเสียวี่เลยว่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ไป
โอ้ยสามตาลวด มีกล่องมาเก่งเลยว่ะ
เอาเข้าฮอตบ่ได้อีก
นี่สิอะไรก็บอกว่ามัน
โอ้โอ้ยอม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 โอ้เก่งอีหลี
โอ้เก่งอีหลีเก่งอีหลี
เอา